การกำหนดรู้สภาวธรรมปัจจุบันมีอยู่มากมายในทางกายของเราในทางใจเช่นเรานั่งสมาธิก็มีอาการที่ปรากฏในกายเราเกิดขึ้นอยู่เสมอเช่นลมหายใจเข้าออกลมท้องพองยุบอิริยาบถนั่งที่เป็นฐานที่หนึ่งนะของการฝึกถึงแม้เป็นลมหายใจหรืออาการที่ปรากฏขึ้นทางกายก็แสดงถึงอนิจจังทุกขังอนัตตาเช่นเดียวกันคือหมายความว่าลมหายใจของเรา ท้องพองยุบอาการปรากฏ ของวายโยธาตุที่ท้องหรืออาการกระเพื่อมในกายเราอาการสั่นสะเทือนที่ปรากฏอยู่ในกายเราหรืออิริยาบถนั่งนะสิ่งเหล่านั้นล้วนแล้วแต่ร้องบอกกับโยคีทุกท่านว่าฉันไม่เที่ยงฉันไม่เที่ยงฉันเปลี่ยนแปลงนะถึงท่านว่าเขาจะบอกเราฉันไม่เที่ยงฉันเปลี่ยนแปลงฉันทนไม่ได้นะต้องเปลี่ยนไปในสภาพจากเดิมฉันทนไม่ได้ในสภาพเดิมต้องเปลี่ยนไปเพราะถูกเหตุปัจจัยบีบคั้นและฉันก็ไม่ใช่ตัวตน เขาก็จะร้องอย่างเงี้ยเพราะบังคับไม่ได้นะไม่ใช่ตัวตนของเราทีนี้ผู้ปฏิบัติก็พึงสังเกตเอานะมันสังเกตออกจากความคิดออกจากความเชื่อออกจากความอยากนะสำคัญต้องออกจากความเชื่อตัวเองความเชื่อก็คือสิ่งที่เราได้ยินได้ฟังนะการเรียนรู้ของแต่ละคนแล้วก็สิ่งที่เป็นสัญชาตญาณดั้งเดิมของมนุษย์ของสัตว์ก็มีกระบวนการที่ทำให้เกิดความเชื่อนะแล้วก็ความเชื่อความคิดเราคิดว่าเป็นอย่างนั้นแล้วก็ความอยากของเราความอยากก็มาจากความเชื่อนั่นแหละมาจากความเห็นมาจากมิจฉาทิฏฐิหรือว่าความเห็นผิดเราจะพูดถึงมุมที่เป็นฝ่ายอวิชชานะฝ่ายความไม่รู้โยคีนะเฝ้าดูสภาวธรรมปัจจุบันที่ปรากฏด้วยความไม่มีความอยากหรือความเชื่อของตัวเองเข้าไปแทรกแซงเข้าไปจัดการสภาวธรรมต่างๆที่ปรากฏเฉพาะหน้านั่นคือหลักที่เราควรจะทำอย่างนั้นคือควรจะวางใจอย่างนั้นดูอย่างที่เขาเป็นนะว่าดูด้วยใจเป็นกลางอย่างที่เขาเป็นดูกายก็ดูด้วยใจเป็นกลางอย่างที่เขาเป็นถ้าเราถอนความคิดความเชื่อความอยากของเราได้นะเราก็จะเข้าใจธรรมะได้ง่ายได้เร็วกำหนดรู้สภาวธรรมปัจจุบัน สิ่งใดที่ปรากฏขึ้น ในทางกายของเรานะทุกๆอันนะที่ปรากฏขึ้นมามีลักษณะก่อตัวขึ้นและดับลงลักษณะของสิ่งที่ปรากฏขึ้นในกายเรานะสิ่งใดที่ปรากฏตัวขึ้นและดับลงไปธรรมชาติเหล่านั้นล้วนแต่เป็นอารมณ์กรรมฐานหรือว่าเป็นสิ่งที่เราควรเข้าไปสังเกตเข้าไปดู เมื่อเรานั่งสมาธิ อยู่อย่างนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเวทนาต้องปรากฏขึ้นมาแท้จริงแล้วเวทนานั้นได้ก่อตัวขึ้นตั้งแต่เรานั่งแต่เราไม่สังเกตเองตั้งแต่เรานั่งนั่นแหละเวทนาเกิดแล้วนะเวทนาจะปรากฏตัวขึ้นเมื่อเรานั่งลงนะเกิดเวทนาอะไรนะก็พิจารณาดูตั้งแต่นั่งลงนั่นแหละคือโยคีจะเห็นเวทนาเมื่อมีความทนไม่ได้มากๆแล้ว โยคีจะเห็นเวลานู้นนะแท้ที่จริงตั้งแต่เรานั่งลงไปนั่นแหละมีเวทนาปรากฏขึ้นนะขอให้ท่านใส่ใจและสังเกตให้ดีๆนะเวทนาทั้งสุขทั้งทุกข์นะจะปรากฏขึ้นเราก็กำหนดอารมณ์เวทนาที่ปรากฏมาให้เรารับรู้หรือว่ามาให้เราเห็นกำหนดรู้อย่างที่เขาเป็นเช่นกันคือว่าอย่าว่าเราอยาก ให้เป็นอย่างนั้นเราไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นเรียนรู้เขานะเขาอย่างที่เขาเป็นเกิดอะไรขึ้นก็ดูนั่นแหละดูด้วยใจที่ไม่ได้ไม่เสียกล้าหาญชาญชัยไม่ได้ไม่เสียดูอย่างนั้นแหละอย่างที่เขาเป็นแล้วก็เจาะลงไปในเวทนานั้นว่ามีลักษณะอย่างไรมีธาตุดินน้ำไฟลมปรากฏอย่างไรในเวทนานั้นนะและเมื่อเวทนาได้เกิดขึ้นอย่างนั้นใจของเราเป็นอย่างไรอันนี้เราต้องพิจารณาให้ดีนะว่าจะเกิดใจของเรานั้นเป็นอย่างไรพอปรุงแต่งอย่างไรหรือให้ค่าให้ความหมายของเวทนานั้นอย่างไรปรุงแต่งอย่างไรตรงนี้ต้องสังเกตให้ดีๆนะคือสภาวะธรรมปัจจุบันเกิดขึ้นและทำหน้าที่ของธรรมชาตินั้นเช่นสัญญาเกิดจากเวทนาความหมายรู้นะสัญญาคือความหมายรู้ต่อเวทนานั้นเกิดขึ้นและเกิดความปรุงแต่งจิตอย่างไรธรรมชาติของสัญญาและสังขารเกิดขึ้นปรากฏขึ้นนะขอให้ท่านพิจารณาให้ดีว่าเกิดความรู้สึกในใจของเรามีลักษณะปรุงแต่งจิตของเราอย่างไรและสิ่งที่ปรากฏขึ้นอีกอย่างหนึ่งก็คือการรับรู้ภายนอกนะคือเสียงลมมาสัมผัสกายความเย็นความร้อนทุกๆครั้งที่เราเฝ้าสังเกตเสียงที่เกิดเราพิจารณาถึงความเกิดดับของเสียงนั้นเช่นเสียงนั้นมีลักษณะอย่างไรเป็นคลื่นแบบไหนมีความหนักความเบาอย่างไรเสียงนั้นอยู่ใกล้เราหรืออยู่ไกลเราพิจารณาอาการของเสียงที่เราได้ยินนั้นปัญญาจะเกิดขึ้นถ้าโยคีมันเฝ้าสังเกตการรับรู้ของเราปัญญาหรือสติสัมปชัญญะจะเกิดขึ้นทำให้เราเกิดความตื่นตัวจิตมีพลังขึ้นและว่องไวขึ้นเข้าไปเห็นสภาวธรรมที่ปรากฏเกิดและดับไปและก็อีกเรื่องหนึ่งที่ โยคีไม่ทันสังเกตก็คือความเย็นความร้อนมาสัมผัสกายเรา เราไม่ทันสังเกต เราอาจจะดูผ่านๆไปนะ แต่ความจริงแล้วแม้กระทั่งลมมาสัมผัสเราหรือความเย็นความร้อนมากระทบเรานั้น ก็มีสิ่งที่เราควรจะศึกษาอย่างมากนะ